รีบเล่นรีบจบ สบาย
อ่ะแล้วหมออูเริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
เรียนโรงพยาบาลจริงๆปีหน้าหนึ่งกรกฎาคมปีหน้า
โอ้โห ตั้งนานเป็นปี
โอ้ยพวกนี้หายเป็นปีทุนอะไรนะโอ้ต้องเตรียมตัวเป็นปีนะ เขาเขาจะทำงานที่โรงพยาบาลยะลาเสร็จหนึ่ง เอ่อประมาณเดือน รู้สึกรู้สึกมิถุนา สามสิบมิถุนาเลยเนี่ยรู้สึกหรือว่าพฤษภาอะไรเนี่ย
อืม
แล้วก็ได้พักก็สองสามสี่ห้าวันแล้วก็ต่อเลย
อืม
ไม่ได้พักเขาไม่ให้พักเยอะ
อืม
โรงพยาบาลตำรวจเขาเก่ง
แล้วเรียนจบแล้วไปอยู่โรงพยาบาลอะไร
ก็กลับมาเขตสิบสองไม่ไม่รู้โรงพยาบาลอะไรอาจจะโรงพยาบาลยะลาอีกก็ได้
อ๋ออาจจะโรงพยาบาลยะลาอีก
ใช่
เขตสิบสองมันมีจังหวัดอะไรบ้าง
สงขลาพัทลุงตรัง สตูลปัตตานีนราธิวาส อ่าถ้านครก็ขึ้นไปเขตนี้เขตสิบเอ็ด นครกระบี่พังงาภูเก็ตอะไรพวกนี้เขตเขตสิบเอ็ด
คือตอนเรียนเนี่ยเขาจบแค่ศิริราชเลยใช่ปะ
ใช่ เขารุ่น เอส ไอ หนึ่งสองแปด ศิริราชก็ เอส ไอ ขึ้น เอส ไอ เอส ไอ หนึ่งสองแปดแล้วรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อืม
หกปี อยู่เอ็มวิทอีกสามปีเก้าปี
อืม
เก้าปีเดี๋ยวกลับไปเรียนโรงพยาบาลตำรวจอีกสี่ปีเท่ากับอีกสิบสิบสามปี
อืม
เขาจริงๆก็ได้โรงพยาบาลหาดใหญ่อยู่แล้วนะ
อืม
เขาได้ทุนยะลาแต่เขาไม่เอาไงเขาอยากเรียนส่วนกลางคือพวกนี้มันมันยึดติดแล้วถ้าพูดก็พูดนะ
อืม
เพื่อนผมก็เหมือนกันเพื่อนผมบอกให้เรียนหาดใหญ่เขาไม่เอา
อืม
เขาเรียนส่วนกลางเขากลับไปส่วนกลางพวกนี้มันมีความรู้สึกว่าส่วนกลางมันวิชาการมันแน่นกว่า เขาเขาไม่ค่อยเรียนเขาไม่ค่อยเรียนแต่ถ้าเกิดผมไม่ได้โรงพยาบาล อ่าตำรวจใช่ไหมผมก็จำเป็นต้องเรียนมอ เพราะว่ามันมันเหลือมอแล้วที่อื่นอ่ะลามาอะไรเขาเขาปิดไปแล้วมันทำงานมันไม่ว่างมันไม่รู้อ่ะ มันไม่รู้ที่ขนาดเป็นปีมันไม่ไม่รู้นี่นี่โรงพยาบาลตำรวจนี่รอบสองเลยนะ
อืม
แล้วก็มอเนี่ยจะเปิดรอบแรกมอมอเนี่ยคือคือเดือนสิงหา
อืม ทำไมไม่อยากเรียนมอใกล้บ้าน
ไม่
ไม่ชอบ
ความรู้สึกของเขาเขาพี่บอกว่า โอ้ยเรียนมอไปพี่พี่เชียร์จะตายพี่โทรไปฝากเพื่อนเลยบอกเฮ้ยถ้าลูกชายไปนะ
อืม
หมอหัวหน้าเอาโสเป็นเล่นแบดด้วยบอกลูกชายก็ไปเรียนที่อยากให้เรียนอโส มอฝากด้วยนะบอกช่วยพูดกับหัวหน้าเอาโสให้หน่อยเวลาสัมภาษณ์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อุตส่าห์โทรไปแล้วนะ
อืม ไม่เอา
แล้วพี่ก็ตอนหลังพี่ก็โทรไปบอกเขาเนี่ยพี่โทรไปบอกพอดีโทษทีนะที่ฝาก
เลิก
พอดีลูกชายอ่ะเขาได้โรงพยาบาลตำรวจไป แต่เขาตั้งใจลงมาตำรวจแล้วไง
ไม่โรงพยาบาลตำรวจต้องอยู่หอในโรงพยาบาลตำรวจเหรอ
พี่ไม่แน่ใจว่าเขามีหอให้หรือเปล่า ไม่อย่างนั้นก็
เพราะแถวนั้นรถติดอยู่นะ
โอ้โหเมืองจังไงคือถ้าถ้าอยู่ถ้าอยู่นอกก็ต้องต้องอยู่
อยู่ใจกลางเมือง
บี ที เอส อ่ะต้องละแวก
อืม
บี ที เอส อ่ะอาจจะพญาไทราชเทวีอะไรแต่ว่าน่ะคือคุณต้อง
ใช่ใช่
ต้องต้อง บี ที เอส อย่างเดียวอ่ะ
ตำรวจเลย วุ่นวาย
สยามแต่ตรงนั้นนะเมื่อก่อนอ่ะพี่ไปอยู่พญาไทตอนสมัยโอ้เรียนเอ็นวิทย์อ่ะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์พี่บินขึ้นไปตลอด
นะ
บินไปทุกอาทิตย์อ่ะ
อืม
แล้วก็พาเขารับจากโรงเรียนเอ็นวิทย์อ่ะมามาอยู่แล้วมาเช่าโรงแรมที่พญาไทนอนมาเลยเป็นปี
อืม
มาเรียนอยู่ติวอยู่สยามกันนะดูพญาไทสยามอยู่ตรงนั้นอ่ะ บี ที เอส เราก็อยู่กับผู้ปกครองที่พี่สนิทก็อยู่กันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วรถเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถ้าถ้ารถยนต์เนี่ยไม่ต้องขับเลยต้อง บี ที เอส อย่างเดียว
รถติดติด
ทีเนี้ยเรื่องที่พักเนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจ แต่ไม่อย่างนั้นก็เช่าข้างหลังมันจะมีที่พัก ที่เด็กนักเรียนอะไรก็เช่า
อืม
เด็กนักศึกษาแพทย์เด็กหมอเด็กนักศึกษาอะไรก็พักอยู่ข้างหลังอ่ะข้างหลังแถวราชเทวีแถวพญาไทอ่ะซอยข้างหลังเดินเข้าไปขอที่พักทั้งนั้นของกินอร่อยด้วย
อืม
นี่เลยเบาอยู่ไม่ที่ว่างก็ สี่ปีก็เท่าปอตรีอ่ะ นะ วิชาต้อง
แป๊บเดียว
นะ ไม่ก็เขามีอยู่เดี๋ยวก็อาจจะไปเยี่ยมเขาอีก ไปกันพี่จะไปประจำ พี่กับพี่เหลียงว่างๆจองตั๋วล่วงหน้าถูกกว่า
อืม อืม
แล้วไปถึงก็พี่ก็มีรถใช้อ่ะพี่ไปเอารถน้องสาวใช้
อืม อ๋อน้องสาวอยู่กรุงเทพ
ใช่แล้วพี่ไปนอนบ้านน้องสาวไงเมื่อก่อนก็นอนบ้านน้องสาวน้องสาวอยู่แถวกาญจนาก็ขับรถรับส่งอยู่พักนึง
อืม
ขับรถรับส่งมาเรียนสยามนะ
อืม
ก็อยู่พักนึงไม่ไหวรถติดเลยกลับบ้านถึงบ้านห้าทุ่มเที่ยงคืน
อืม
เลยตอนหลังก็มาเปิดโรงเรียนนอนแถวพญาไทดีกว่า
อืม
เพราะว่าเช้าเช้าขึ้นมาเราก็ไม่เหนื่อยเด็กมันก็ไม่เหนื่อย หกโมงเช้าตื่นกันแล้วอ่ะเพราะว่าใช่ไหมเรียน
เดี๋ยวนี้เสร็จ
เออเรียนเก้าโมง แต่ตายตายแล้วตายก็มาเรียน แต่ลงทุน
เรียนเยอะไหม
เยอะ ก็
ตอนเรียนพิเศษ
ช่วงติวอ่ะช่วงติวอ่ะเรียนโอเคเรียนต้อง ต้องเตรียมเยอะต้องเตรียมเตรียมเตรียมคณิตศาสตร์เตรียมอะไรเนี้ยคือพวกแพทย์เขาจะเตรียมหมดแล้วเขาก็จะเรียนวางแผน
แล้วตอนเรียน
เรียนปีนึงเป็นเต็มน่ะปีนึง
แล้วตอนเรียนเนี่ยเขาอยากเป็นหมออยู่แล้วไหม
ใช่เขาอยากเป็นหมอตั้งใจเข้าศิริราชตั้งแต่ เข้าตั้งแต่ มัธยมต้นแล้ว แม่เป็นพยาบาลเขาโตกับโรงพยาบาลไง ไปอยู่ อะไรนะไปโรงพยาบาลตั้งแต่เล็กๆอะไรก็เชื้อเชื้อมีเชื้อ
อืมอืม
แล้วแม่เขาคงประทับเขาขอไปแล้วก็เห็น
อืม
เวลาเนี่ย เป็นโรงงานพี่หมออะไรเขาก็แปลงร่างเล่นอะไรก็
อืม
ก็มีสายเลือด
อืม
แล้วแต่ว่าบอกแล้วนะว่าแม่แม่เขาบอกเลยไม่ได้บังคับนะแล้วแต่ลูกเลือกเลย ขอเลือกที่แบบนี้ บอกเลือกศิริราชเอาเอาที่ลูกถนัดนะ
เด็กมหิดลเด็กเอ็นวิทเขาก็อยากเรียนศิริราชกัน
ได้เขาก็เขาชอบนะ พ่อกับแม่ไม่ได้บังคับนะมันคืออนาคตของลูก
ศิริราช
แต่เขาชอบ
เด็กเรียนเขาก็ชอบจุฬานะ ไปเรียนแพทย์จุฬา
จุ แค่จุฬาก็ดี ก็เพื่อนอูก็ไปแค่จุฬาก็หลายคน แต่เด็กเตรียมอาจจะไปเยอะคือเป็นสูตรอ่ะศิริราชนี่เอ็นวิทมาเป็นร้อย แล้วก็ไปจุฬาไม่ได้ รามา เขาก็ได้ไป แล้วที่นี่ผมจริง
เขาจีเนียสนะ
อ่านหนังสืออะไรนะ ไอ้ไอ้ เอล หนึ่งของของแพทย์ แพทย์นี่เขา ปั้มมันร้อยห้าสิบกว่าให้ผ่านยังไม่ค่อยผ่านเลยแต่ว่า
อืม
เอาอูสักสองร้อยกว่า
อืม แสดงว่าหัวเขาดีอยู่แล้วไง
อืมแล้วมันมัน มีแล้ววิชาการแน่นนะ
อืม เขาเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กๆเอาเป็นตัวแทนเป็นเด็กสสวนเด็กเด็กแข่งระดับประเทศ เป็นเด็กอันเนี้ยไอ้หนึ่งในร้อยของประเทศอะคณิตศาสตร์เข้าค่ายเข้าค่ายสอน เขา
เขาเรียนเลขเหรอ
เขารู้ทุกอย่างเลยหนังสือเลขสสอวนเลข
อืม
คณิตศาสตร์เข้าค่าย
หนูโง่เลขมากเลย
นะ
หนูโง่เลขมากเลย ไม่เก่งเลขหนู
เอาจริงนะ
เด็กเก่งเลขชนะ
ติดติดติดหนึ่งในร้อยของประเทศ แล้วบางบางทีมันจบได้อันดับสองอันดับสามของประเทศอ่ะที่อยู่ที่แบบ
อืม
ได้เหรียญได้รางวัลเด็กว่ารางวัล
อืม
ผู้ปกครอง สงสารพอเห็นลูกพี่นี่ไอ้บ่าวนี่มาแล้วลาวเล่าโยกเล่าเพมันลาวใช่ไหมเนี่ยคือพูดอย่างนี้เลยคือลูกเขาไม่เคยดู
อืม อืม
ลูกหลานเขาอ่ะไม่ใช่ลูก ถ้าอูลงนี่บอกเสร็จ กินกันผมเชื่อได้เลยว่า
อ่ะเราตอนประถมเรียนเหรอ
เรียน อี พี อังกฤษโปรแกรมวิทยาชม
อืม
แล้วเอาหัวมาสอนที่ไหนมีอยู่ก็เรียน อี พี เทอมสองหมื่นกว่า
อืม แล้วแล้วมอต้นอ่ะ
มอต้นนี่ไปอ่านต่อเรื่องอะไร
อ๋อเรียนยว
เอส เอ็ม เอ ยว เอส เอ็ม เอ ยวเสร็จอืม
แล้วก็ไปสอบ ไปสอบเรียนเอ็มวิท
เอ็มวิทได้ พอเอ็มวิทได้ก็ไปเอ็มวิทก่อนนะอยู่ทำไม จริงๆเขาเรียนต่อที่นี่ก็ผมเรื่องอะไรแต่จริงๆก็ต้องไปเอ็มวิทอีก
เรียน อืม
เออไป
มันก็ไปเนาะ
เออ อนาคตอ่ะ
อืม
ลูกลูกไอ้เจ้าอาร์มาช้านิดนึง ครูแคปมาให้แกดีใจกว่านี้ ครูแคปคุ้นคุ้นชินกับ speed เร็ว แต่โจก็เก่งโจไปญี่ปุ่น เพื่อนพี่อาจจะมาบริษัทญี่ปุ่นนะไปอยู่ญี่ปุ่น
เฉยเฉย
สามสี่ปี
คนญี่ปุ่นก็เฉยเฉย
ไม่เพื่อนพี่จังหวะมันดีสมัยก่อนนะที่ดูเลยมันเหลือตังค์มันเป็นสามสิบกว่าล้าน สมัยนั้นนะ แล้วมาทำเป็นหุ้นส่วนทำทำเป็นทำรถอาชีพ
อืม
โอ้ย ภาษาญี่ปุ่นเป๊ะ แต่ว่าพี่เห็นแล้วนะนี่ประสบการณ์จากเพื่อนของพี่นะที่เกษียณมา
อืม
โดยเฉพาะจะเป็นรัฐวิสาหกิจของหลังนะ
อืม
จะเป็น เมื่อตอน เจ็ดล้านกว่าแปดสิบแล้วก็มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตหรอก
อืม อืม
เออมาชวนลงทุน โอ้โหแล้วก็ ความหลงความอะไรก็อยู่อย่างนี้ไปเชื่อพวกนั้นน่ะแล้วพวกนี้นะพี่อุตส่าห์เตือนนี่บอกนะเช็คหุ้นส่วนดูที่ว่าเขาติดกูโรหรือเปล่าอ๋อเขาติดกูโรแต่เขาบอกว่าเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ไปเชื่อเขาอีกบอกว่าคนทำธุรกิจนะถ้ามีกูโรนะคุณเลิกคบคุณคุณไม่ต้องลงทุนกับเขาเลยเขาไม่เชื่อว่าเขาดีอย่าง
เออ
เชื่อ เพราะว่า ถ้าคนที่มีเหมือนพี่อย่างเนี้ยประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยใครมาลงทุนบอกว่าไม่เอาหรอก เพราะเราไม่มีความอยากที่จะไป เราทำเรารู้แหละคนที่เขาทำแล้วรวยเขาไม่ต้องมาจำเป็นมาชวนเพื่อนหรอก ไอ้คนที่มาชวนเพื่อนลงทุนอ่ะเฮ้ยไปลงทุนอย่างนั้นกันนะพวก พวกกูเราลงทุนไม่รอดก่อน ใช่ไหมเขาบอกโดยส่วนใหญ่เลย พวกหวังที่จะเอาเงินคนอื่น นี่นี่คือเรื่องจริงเลย ไอ้พี่พี่บอกเลยนะ